สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางของฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับประจำวันที่ ห้า เมษายน สองห้าหกหก นะครับส่วนแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับ วันนี้ก็ฮานอยพิเศษไม่มานะครับก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่ฮานอยปกตินะครับเข้าอยู่ที่เด่นสามวิ่งสามรูดสามแล้วก็เข้าอยู่ที่ตัวรองนะครับสี่วิ่งสี่รูดสี่นะครับผลก็คือสาม สี่ ห้ากับสาม สามนะครับเจาะไม่มานะครับก็เข้าวิ่งเข้ารูดนะครับ ส่วนฮานอย วี ไอ พี นะครับวันนี้มาแบบปังๆนะครับ ฮานอย วี ไอ พี นะครับแอดให้อยู่ที่เด่นหนึ่งนะครับก็มาเข้าทั้งเด่นทั้งรองนะครับเข้าอยู่ที่เด่นหนึ่งวิ่งหนึ่งรูดหนึ่งนะครับแล้วก็เข้าอยู่ที่แปดนะครับ วิ่งแปดรูดแปดนะครับแล้วก็เข้าเจาะอยู่ที่ หนึ่งสี่นะครับหนึ่งสี่สี่หนึ่งแล้วก็หนึ่งแปดแปดหนึ่งนะครับ ผลก็คือสี่หนึ่งสี่กับแปดหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ มาแบบ ปังๆนะครับฮานอย วี ไอ พี สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับของฮานอยพิเศษนะครับ แอดก็จะให้เลขเด่นอยู่ที่นะครับ ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง ห้านะครับ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่ศูนย์นะครับ เด่นศูนย์รองเก้านะครับ เด่นศูนย์ เด่นศูนย์รองเก้านะครับ แอดก็ จะให้ตัวเจาะนะครับอยู่ที่ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าแปด แปดหนึ่ง แปดห้าแล้วก็หนึ่งห้านะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับ จะมีอยู่ที่หนึ่ง เก้าศูนย์ หนึ่ง ห้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า แล้วก็ แปดเก้าห้านะครับ ส่วนฮานอยปกตินะครับ เลขในตารางนะครับก็จะมีอยู่ที่หก หนึ่ง ศูนย์ สามนะครับ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่หกนะครับเด่นหกรองหนึ่งนะครับ เด่นอยู่ที่หกตัวรองก็คือหนึ่ง จับคู่นะครับ หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หนึ่งศูนย์ หนึ่งสามแล้วก็สามศูนย์นะครับ เลขสามตัวนะครับ ศูนย์ หนึ่งหก ศูนย์หนึ่งสาม แล้วก็สามหนึ่งหกนะครับ สำหรับแนวทางฮานอย วี ไอ พี นะครับ ฮานอย วี ไอ พี แอดก็จะให้เลขเด่นในตารางก็จะมีอยู่ที่หกนะครับ หก กับสามนะครับ แอดก็จะให้เด่นหก รองสาม ตัวเจาะก็จะมีอยู่ที่หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกแปด หกเก้า สามสอง สามสี่ สามห้า สามแปด สามเก้าแล้วก็ตัวกันอยู่ที่แปดเก้านะครับ ส่วนเลขสามตัวนะครับ สองหกสาม แปด หก สามแล้วก็เก้าหก สาม หกหกสามนะครับ แนวทางก็มีเข้าไม่หลุดนะครับท่านผู้ชม แอดก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางฮานอยพิเศษปกติ วี พี นะครับประจำวันที่ ห้า เมษายน สองห้าหกหก นะครับแอดก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ